สวัสดีครับ ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมทั้งหลายนะครับผม ตอนนี้เราอยู่บนที่เกาะพิทักษ์นะครับผมบรรยากาศโคตรดีเลย ชิลๆนะครับ อยู่เหมือนบ้าน มาถึงกันนี่ที่นี่ตั้งแต่ประมาณเกือบเกือบเที่ยงนะประมาณเที่ยงนั่งเรือลำนี้มา นี่ให้ดูเรือหน่อย นั่งเรือนี้มา ที่นี่ก็ตอนนี้เดือนเดือนมีนานะต้นเดือนมีนานะครับวันที่หก บรรยากาศดีมาก วันนี้อยู่บนเกาะ บ้านนายหัวรั่ง กับ แม่หลวงพรโฮมสเตย์นะครับผมบนเกาะพิทักษ์ครับผม นี่ดูดูโอเคเดี๋ยวหันกล้องเดี๋ยวพาไปชมเลย ที่นี่นะครับชาวบ้านเขาอยู่กันแบบว่า ง่ายๆอยู่แบบเรียบๆง่ายๆเรามาพักโฮมสเตย์ อาหารที่นี่โคตรเด็ดเลยผมกินไปแล้วเดี๋ยวผมลงรูปให้ดู ที่พักที่นี่คือเขาคิด คนละหนึ่งพันบาท ต่อคืนนะครับผมรวมอาหารสามมื้อนะครับ หรือสองมื้อนะครับเที่ยงกับเย็นนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะครับก่อนกลับบ้านนะครับพรุ่งนี้อาหารก็ รวมด้วยอาหารดีมากเป็นอาหารทะเลนะครับพวกพวกซีฟู้ดนะครับ นี่ชาวบ้านเขาตากพริกกันไว้นะครับที่นี่แม่ครัวเขาตากพริกไว้พริกที่ที่ปลูกเองข้างหลัง นี่ เข้ามาชมบรรยากาศข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ว่า ยามเย็นนะครับถ้ามี คนที่เข้าพักนะครับ ก็จะนั่งตอนเย็นนะครับนั่งกินอาหารตรงนี้เลยนะครับ รับลมนะครับเย็นมากนะครับเด็กๆเล่นน้ำได้นะครับน้ำนี่ผมลงเล่นแล้ว ความสูงประมาณนี้ครับสนุกมาก น้ำใส ใสแมว อืมนี่นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้คนที่ เล่นน้ำกับผม ขวับ นี่ เป็นไงสนุกอ่ะ
สนุกสนุก
สนุกอ่ะ เดี๋ยวให้ น้องชายผมพาเดินเข้าไปในบรรยากาศโฮมสเตย์
เดี๋ยวมาครับมาแล้ว
นี่นี่นี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
พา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 ไปชม พาไปชมนี่นี่ โหร่มรื่นมากนะครับข้างใน
เนี่ย
จะเป็นเรือนไม้นี่ตรงนี้เป็นมุมอะไร
เนี่ยนี่เป็น Wi-Fi ครับ Wi-Fi
นี่รหัสมีรหัส Wi-Fi ให้พร้อม
มีครับ มีมีแบบพวก โอวัลตินอะไรพวกนี้ครับดู เนี่ยครับ พวกนี้ โอ้นี่ครับมาดู
นี่นี่นี่มีมีอะไรมั่งเออน่าสนใจปะ
ตรงนี้น่าสนใจ เนี่ยมีกฎกติกาท่องเที่ยวเกาะพิทักษ์ครับ
กฎกติกาการท่องเที่ยว อีกสักทีที่ดังๆหน่อย
ชุมพร กฎกติกาการท่องเที่ยวเกาะพิทักษ์นะครับ
จังหวัดชุมพรอำเภอหลังสวน
จังหวัดชุมพรอำเภอหลังสวน
นี่
นี่ครับนี่อยู่นี่นะครับ ใช่ใครกฎระเบียบหมู่บ้าน ด้วยไม้นี่นะครับ ได้เลย
นี่ครับ
มีมาครับพอนี่ครับ
นี่นี่นี่มีโซนนี้ด้วย
ที่นอน
ธนาคารปูม้าของชาวบ้านนะครับผมแต่ตอนนี้ รู้สึกปูม้าน่าจะหมดนะเพราะนักท่องเที่ยวมันมาเยอะครับผม เริ่มมาเยอะแล้วช่วงนี้ นี่
เดี๋ยวเขาจะมา
นักท่องเที่ยว คือ นี่นี่ก็เป็นที่นอนของนักท่องเที่ยวเลยนะครับใครถ้าเกิดว่าห้องมันเต็มนะครับห้องพักเต็มนะครับเขาจะมีมุ้งให้แล้วครับแล้วก็ปูนอนกันตรงนี้เลยโอ้โหสบายมากเย็น อ่ะ
ตามนั้นนะ
ไป พาไปดูไอ้นี่โซนห้องพัก
โดนที่พัก
ที่เราพักกันดีกว่า
โอเค
ห้องน้ำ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 นี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาบ๊วยห้องน้ำ
น้ำเลี้ยวขวา
นี่นี่ทางนี้ห้องน้ำตรงนี้มีด้วย
มีอ่ะ
นี่นี่มีเมื่อกี้บีเอ็มเข้ามาแล้วตรงนี้ห้องน้ำดีมาก
ไหน อยู่ห้องเนี้ย
นี่นี่
ห้องน้ำเยี่ยมมาก
นี่ห้องน้ำ พาชมห้องน้ำพาไปชมถึงห้องในห้องเลยว่าเปิดให้ดูเลยในห้องน้ำเป็นไงทางซ้ายมือ เปิดห้องซ้ายมือเลย เมื่อกี้บีเอ็มเข้าห้องนี้ ให้ดูแบบห้องจริงเลยว่าเป็นไงนี่
เนี่ย
ผม
มันก็มีสบู่
นี่แบบรีวิวแบบโคตรเรียวเลยเนี่ย
สบู่ส้วมนี่
มา
ตามนั้นนะ
เดี๋ยววันเนี้ย เราจะพาเดินแบบว่า ทั้งทั้งบนโฮมสเตย์ที่เราพักเนี่ยแล้วก็ อ่า ต่อ นี่เดี๋ยวให้น้องบ๊วยพาชมจุดนั่ง พักผ่อน
นอนสบายมากเลยนะ ผมชอบมากสุดแล้วนี่
อะไรอะเป
เปรย์ฮะ
นี่เปลแบบว่าหันหน้าไปทาง
นี่
ทะเล
เปรย์รับลมรับลม
รับลมนะครับผม
นี่เลย นี่ฮะ
นี่นะ นี่นะครับน้องบ๊วยนอนนะครับบน เขาเรียกว่าอะไรตะข่ายนะครับรับลม
ได้
เย็นมากหันหน้าไปทางทางนู้นคือทางทิศเหนือนะครับผม
ไม้มานี่เลย
ทางที่เราหันหน้าออกไปทางนี้นะครับทางทะเลทางนู้นนะครับ
ดูถึงนี่เลยอ่ะโอ้โหเลย
ทางนู้นนะครับคือทิศเหนือนะครับ ส่วนซ้ายมือเราจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ
เออ
ซ้ายมือน้องบ๊วยจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ
มาสองมาสอง มาสองอ่ะ
เนี่ย
นี่จะเป็นที่นอนนะ
นี่ที่ตรงนี้ก็โอ้โห
ที่นอน เหมือนกันไม่ต่างอะไรครับบ้านเรา
นี่ให้ชมวิวนักท่องเที่ยว ไปแล้ว เรือก็ประมาณนี้นะครับ นี่
กินกาแฟอะไร
ดื่มกาแฟ
มันเป็น
ที่ดื่มกาแฟโอ้โหกาแฟแล้วหมดไปเยอะมาก
นี่อะไร
นี่มุมถ่ายรูปแล้วก็งานจักสานของชาวบ้านนะครับที่นี่ทำกันเองนะครับ
เท่มากครับ เราต้องมาอีกแน่นอน นี่ผมชอบมากเลย
นี่
เครื่องออกกำลังกายด้วย
มีที่ออกกำลังกายด้วย
แต่มีตัวเดียว
ใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
ใช้ได้เหรอเทสยัง
ได้ เสร็จแล้ว
คือได้เสียบปลั๊กไหมเนี่ย
ปั่นเลย
ก็คือปั่น
ปั่นอย่างเดียว
สำหรับ ใครที่อยากปั่นนะนะก็มีให้ปั่นนะ คือที่นี่แบบชิวๆเออปั่นแล้วดูวิวทะเลใช่
ออกกำลังกายก็ดูวิวทะเลด้วยครับ โอ้สวยมากครับ เราว่าเดี๋ยว มาดูที่พักนะ
ไป
ที่พัก
มาชมห้องพัก ห้องพักที่นี่น่าจะหลายห้องนะ เข้าห้องแม่ก็ได้เนี่ยมา แม่อยู่ปะ
อยู่
อยู่ นี่แบบเรียวๆนะครับห้องจะเป็นห้องน้ำรวมนะ
เดี๋ยวดูเกียร์ หอยมาก กา
ห้องนี้เป็นมีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงแยกนะครับให้ท่านเลือกนะครับ แล้วเป็นระเบียงนะครับนี่
นี่ นี่ทั้งสอง
มีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็น้ำแบบใสมาก น้ำใส ใสมาก
ไปดีพอแล้ว
ไปยัง
ไปซื้อ รีบไป
นี่นะครับ เกาะมะพร้าวเอ้ยไม่ใช่ ต้นมะพร้าว บน เกาะพิทักษ์นะครับผม นี่ นี่ ผมมาเดินเล่น ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเล ส่วนหาดอีกฝั่งฝั่งหนึ่งไม่รู้ตรงข้ามนู่นก็น่าจะเป็นหาดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
มันลงมาข้างในเลย
มีสลงซาเล้งให้ ให้ลองนั่งขับนะครับผม
มันร่วงมาใหม่
อ๋อ
เออ
นี่อันนี้เป็นทะเลแล้วนะครับเป็นบ้านของหมู่บ้านนะครับ
อีเนื้อ
โห มันชิลมากเลยนะครับท่านผู้ชม อยู่บนเกาะ มันก็แล้วแต่มุมมองของคนอีกแล้วครับ
โคตรมันเลยพี่เอ็ม
เออ
มันมากมันมาก
ไป
อยู่แวดแวดเลยอ่ะ
นี่เราเดินอยู่บนเกาะพิทักษ์ ที่มีสวนมะพร้าว สมบูรณ์จัด แล้วก็ นี่นะครับ เป็นที่ดักหมึกหอมนะครับ เขาจะเอาใบใบมะพร้าวนะครับ ใส่ไปด้วยนะครับคือติดติดไว้รอบๆนะครับเพื่อเป็น ลายพรางเป็นพรางให้ที่ที่อยู่ให้ให้หมึกมันเข้ามานะครับเนี่ย ทำจากไม้ไผ่นะครับง่ายๆไม้กระถิไม้กระถินกับไม้ไผ่นะครับง่ายๆสุดยอดมาก นี่มีหอดูดาวด้วย หรือ สำหรับ ใครที่จะ หรือใครที่แบบว่าเป็นผู้บุกรุกเข้ามานะครับเจอหอดูดาวติดปืนใหญ่เรียบร้อยนะครับผม
เขาเรียกว่าให้
มันต้องจริงๆมัน
อะไรที่เขา
เฮ้ยจริงๆอะมันต้อง
ที่เขามีเพลง
เรือลากแพ
ลากแพะอ๋อไม่
ที่ว่าเรือโน่นน่ะ
ที่ที่จะมาจอดใช่ไหมใช่ค่ะ ที่มีเพลงอ่ะ
เออนั่นแหละเรือลากแพ
อ๋อที่มีเพลงเขาลากแพนักท่องเที่ยวเขาเหมาไป เที่ยวเท่าไหร่นะ
อ๋อ
พันห้า
พันห้า กี่คน
ไปได้สิบคนสิบ
สิบห้าคนโปร
ห้าคน
อ๋ออ่ะแล้วถ้าเราขอไปด้วยได้ป่ะครับ
ก็เขาเก็บคนละร้อยเพิ่มจากสมมุติว่าเขาสมมุติว่าชุดเขามีสิบคนสิบกว่าคนนะเขาเอาพันห้าถ้าเธอไปไม่ได้ไม่ใช่ชุดของเขาใช่ไหมเขาเอาหัวละหนึ่งร้อยบาท
ครับ อ๋อ
มาพักบ้านเคยอ่ะ
บ้าน
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่หลัง
อ๋อ
นายหัวหรั่ง
ได้ถ้าถ้าว่าไปอย่างนั้นก็ไปแจมก็ได้
แต่เขาคนเขาเต็ม
ถ้าว่าเขาไม่เต็มนะแจมเขาเอาคนละร้อย
อ๋อ
เดี๋ยวไปต้องไปถามใครหาถามใครได้หาถามได้เลย
ไม่ก็ต้องไปไปเติมบ้านบ้านท่าเสีย
จ้ะจ้ะ
แต่ว่าแต่เขาออกแล้วใช่ไหม
ออกแล้วอ๋อ
เขาออกไปแล้ว
เหรอ
แล้วเขาไปนานนะถึงว่าเขาไปนานนะ เออเขาไปเป็นชั่วโมงอ๋ออ๋อ
บ้านแล้วแล้วเรือใหญ่นี่เรืออะไรอ่ะ
อะไรนั่นเรืออ๋อเรือทราย
อ๋อเอา
ไปกรุงเทพก็ไปดอกร้อนได้นะ
ไปกรุงเทพ
นี่เอานี่ขึ้นขึ้นกรุงเทพเหรอ
ได้ไป ด้วย ประจวบศรีราชาชลบุรี
ไป โอ้
อ๋อ
โหได้บอกแล้ว
ไปเลยไปดอกร้อนก็ได้ ลูกชายผม
อืมทุกลาย
เจ็ดวันทำใจได้ทำใจได้พอ
ไป
เออไม่ไหวอ่ะ
อ่า
<laughs> มันน่ากลัว ไม่น่ากลัว
รุ่นข้าไม่ได้เพราะว่าเขาทำหมดเลย
อ๋อ ครับนี่นะครับมีรีดไม้ด้วย โอ้ดูเครื่องรีดนี่แจ๋วเลย โอ้สวยมาก นี่นะครับเป็น ก็คือ ชายหาด เฮ้ยบนเกาะนะครับหาดบนเกาะ พิทักษ์นะครับ อืมอยากจะเล่นเรือนะครับผมอยากจะเล่นเรือ
เรือต้องรอ
ไปครับ
จะมีล็อกเขาบอกให้ไปตรงนั้นนะ
บรรยากาศ เรียนให้ผู้ชมฟังเลยว่า
เยี่ยมเยี่ยม
ตอนนี้เราเดินอยู่เราเดิน บรรยากาศบนเกาะนี่เป็นไง
เจ๋ง
ลมลื่นนะ แบบเรียวๆกันไปเลย พายุมันเพิ่งเข้ามาน้ำมันท่วม ขยะมันเยอะหน่อยครับ ช่วงนี้ นี่มีปลาหมึกแดดเดียวเลยตากแดดอยู่ อืมห่างเอาไปลูก
เยี่ยมมากเยี่ยม
นี่ครับ
เยี่ยมยอด
ปลาอินทรี ดูหมึกนี่ยังขาวอยู่เลย
ที่สั่งไม่ได้
น่ากินมาก ตอนนี้ขยะมันเยอะหน่อย
ใช่
นี่มีมี ป่ากงกลาง มีไก่
โอ้นี่เขามีอาหารตามสั่ง
แต่เหมือนระบบมันจะเสีย
คือบ้านระบบเปิดอะไร
อืม
คิดว่าคิดว่า
เดินขึ้นไปได้เลย
คิดว่าแบบไม่มีอันตรายอ่ะถ้าเกิดมีอันตรายปุ๊บผมจะบอกเลยว่าขึ้นไปไม่ได้
อืม อืม
อืม
นี่มันมีต้นทุเรียนเว้ยเว้ยที่บ้านเราเลยอ่ะ
ก็คือ
เออทุเรียนนะ
ก็คือ ก็คือถ้ามึงทำทำไม่ดีกูว่ามึงออกจากฝั่งนี้ไม่ได้หรอก
เรียน อืม พี่ได้ปลาอะไรมา
นี่เขาพม่า
อืม อืม
นี่คนไทยพูดภาษาพม่าดิ
อืม
ตะโบจะทำให้ไม่ได้อยู่อ่ะ
อ่า
เป็นของพม่า
Love you นี่ต้องพูดนี้ภาษาอังกฤษดีป่ะ
อันนี้อันนี้เป็นขนมเนี่ย
อืมขนมเยอะเหมือนกันนะ อืมร้านขนม
เราพาย
นี่บนเกาะก็มีมุมชิงช้า ประกอบกับน้ำน้ำม่วง โออิชิม่วง ใช่โออิชิป่ะ
พอเจอสามแยกก็ไป
เดินทะลุเกาะเดี๋ยวให้บวยพานำ
ที่นั่นมันทำงานมาแล้วที่ไปทะเลแล้ว
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวปั่นจักรยานไป
อืม
ทางตันจะไปไหนกัน
อะไรอ่ะ
ทางตันจะไปไหนกัน
อ๋อ ดีนะยามเรียก
จะไปไหนกันลุกขึ้นมาพูดเลยอ่ะ
ผมไม่ได้ยินด้วย ดีนะเขาเห็นแม่กับโอเล่ เออ โหลุงนี้เมื่อกี้ขี่ซาเล้งขึ้นมาดิป่ะ
โอ้ไม่ต้องมีทาง
เราเอาไปข้างบนแน่เลยเว้ย นี่ทางเดินขึ้นบนเกาะพิทักษ์ เออสูงมากชันมากเดี๋ยวเราไปดู ไปดูวิวข้างบนกันดีกว่า ใช่แต่ต้องรับพิธีกรนะครับ มีพิธีกรเราเป็นคนที่บุกป่าฝ่าดง ไปโหออกกำลังกายในตัวนะครับคือทางชันมาก โอ้ คือทางชันจริงๆ แต่ข้างบนมันน่าจะมีจุดชมวิวหรือเปล่าเดี๋ยวเราขึ้นไปพิสูจน์ เยอะเลยว่ะเจ๋วเลยเดี๋ยวมันต้องเป็นวิวที่แบบว่าอุ้ยมองเห็นแบบเมืองสามอ่าวเนี้ย อะไรกลัว แล้วไง ได้ได้ถึงน้ำแล้วเออให้ให้ให้พี่ก่อนเลยว่าปาก้อนหินไปลงน้ำมันว่าจะถึงเปล่า ไม่ไม่เอาตรงนี้ผู้สวยว่ะ ตรงนี้ตรงนี้ ไป
เดินขึ้น เขาบนเกาะพิทักษ์นะครับ ที่นี่เขาทำทางเดินมาให้เรียบร้อยแล้วนะเป็นบันได นะครับ โห วิวสวยมากตรงนี้ ให้ดู นี่ โอเค ตอนนี้เรา
ไม่ทำไมไม่ค่อยมีคนขึ้นเลยอะ
มีแต่มันน้อย นานๆนักท่องเที่ยวจะมาขึ้นทีมั้งแหละ
แล้ว
อ๋อก็มีแค่นี้แหละ คือจุดชมวิวตรงนี้แหละแค่นี้
กองแต่กองไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่กระต่ายกล้องหรอก
ทั้งหมดเลย
ทุกคน เป็นไงบ้างจ๊ะ เอฟ ซี
เหนื่อย
เหนื่อยนะไม่มีอะไรหรอกเหนื่อยอย่างเดียว
ถ่ายปังหน้าไง หันหลังอะพี่เอ็ม
ว้าว โอ้โหถือว่าตรงนี้เป็นช่องลมพอดีเลยอะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับกันเลยนะครับผม ขึ้นมารับลมข้างบนเย็นๆเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวแจ้งไม่เอา เออทำเอง ถ่ายเรียบร้อย ทำไมไปไม่ได้นะ
เจ็บเจ็บเจ็บปวดมาก
นี่
จับได้เอาเอาเอาน้ำออกแล้ว
พิษมัน โอ้เอาหนามออกแล้วเหรอ
เอาแล้ว
หนามมันอยู่ตรงคางเหรอครับ
นี่สองอัน
โอ้โห
อันใหญ่
โอ้โห มันแข็งนะเนี่ย
ผมผมตีแล้วผมไม่ไว้ใจแล้ว
โอ้ โห
ฮะ
ใช่ไหม
ไม่ขายกระเบนก็เอาให้เขาแล้ว เมื่อวานให้ไปแล้วอ่ะ
อ๋ออยากกินนี่
อยากกินอีก อยากกินอีกเหรอ
เออ
อ่ะ
ตาดี
ฮะ
มีคนมาขอซื้อแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ขายแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยว
ไม่ขายว่าให้เลย
เมื่อวานให้ไปแล้วตัวหนึ่ง
ให้ฟรี
ฮะ
เมื่อวานก็ได้เหรอพี่
เมื่อวานก็ได้
โอ้โห
ผมเคยโดนนะแต่ว่าเจ็บแรงๆสามชั่วโมงอ่ะเจ็บแบบแบบ ไม่เคยเจ็บอะไรขนาดนี้เลย
อือ
สามสามชั่วโมง
แล้วดูสีมันดิ
แล้วก็หลังจากนั้นก็บวม
จุดม่วงๆอ่ะ ลายนี่ก็น่ากลัวแล้ว
ลายน่ากลัวเฉพาะลายก็
โอ้ดูห่างดิมันมันเป็นจุด ม่วงๆแล้วแบบว่า โอ้โหขนาดขนาดห่างอ๋อเบอร์หนึ่งของพิษเลยอะครับเนี่ย
นี่เบอร์เบอร์หนึ่งของพิษเลย ถามหลายคนแล้วพวกเก่าๆเขาบอกว่าอันนี้สุดยอด
โอ้โห มันชื่อกระเบนอะไรไม่รู้เนี่ยเขาเรียกกันกระเบนอะไรไม่รู้
ไม่ไม่ได้ทราบ
ไม่ไม่ไม่รู้ชื่อมันนะ
กระเบนเลือดเขาเรียกกระเบนเลือด
แต่ว่า ดูผิวมัน แล้วห่างมันก็เป็นสีฟ้าเหมือนมันจุดๆมันเลยสีม่วงเนี่ย
กระเบนเลือดเขาเรียกกระเบนเลือด
กระเบนเลือด
ถ้าที่อื่นก็
Action
ในหัวในหัว
พิธีกรเริ่ม
อืม
อืมรู้อะ
<laughs>
คือคนคือคนคุมคุมเกาะเนี่ยว่างั้นเถอะ
พูดหน่อย โหกินยังไงได้อร่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้พิธีกรเคี้ยวเสร็จแล้ว อาหารที่พิธีกรกินอ่ะไม่ต้อง
ใช่
อืม
สดไหมสดไหม
ใช่ใช่
สด
เนี่ย
ว่าไหม
ปลาหมึก
หวานจัด
ไข่เจียว
อ่าอ่าอ่า
อะไรวะไม่รู้นี่ปลา
ว่า
ปู
กุ้ง
กุ้ง
กลับมาอะไรอืม